โอเคครับโอเคครับทีนี้ฝากบอกพี่โจโจ้หน่อย
โจโจ้ใหญ่แล้วใกล้สิได้เมียแล้วก็อย่าขี้โม้หลาย
อันนี้พี่ไม่ได้สอนยายพี่นะครับอันนี้คือยายพี่ดูคลิปพี่บ่อยไงเลยรู้ไงครับว่าเป็นยังไงก็นะครับผมวันนี้ตามสัญญากับคนดูพี่จะชวนพี่โจโจ้มาหนึ่งหนึ่งกับคุณยายพี่ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลย ส่วนใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ก็รบกวนนะครับผมอย่าอย่าอย่าทักแชทเฟซพี่มาเลยนะครับข้อความเยอะมากพี่นี่แบบไว้ตอบแชทงานโดยเฉพาะนะครับหาแชทงานนี่ไม่เจอแล้วนะวัยรุ่น
สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
อ่ะอันอันนี้คือยายยายจะมาท้าหนึ่งหนึ่งกับผมเหรอครับ
ค่ะ
ได้เลยครับยายเอออันนี้อันนี้คือยาย
อะไรนะพี่อะไรนะ
ยายชื่ออะไร
อันนี้ผมผมบอกเลยยายผมไม่ใช่มนุษย์นะบอกไว้ก่อน
ฮะ อ๋ออ๋อยายที่ไม่ใช่มนุษย์โอ้ตึงเกิน
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมสร้างห้องให้นะทางนั้นนะ
<laughs> เออได้เลยได้เลย
โอเคโอเค
เอ้ยยุคใหม่มาว่า <laughs> รุ่นตำนานมาเลยนะเนี่ย
ก็คือว่านะครับผมพี่จะแกล้งแบบว่าให้ยายไปหนึ่งหนึ่งกับพี่โจ้เว้ยแล้วพี่จะเป็นคนเล่นเองนะคนดูแล้วพี่ก็จะแบบว่าจะแอบปิดไมค์นะครับผมแล้วก็เราก็จะแบบว่าบอกยายให้ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โจโจ้ รีบๆเข้ามาไม่ต้องแต่งตัวหรอก เข้ามาเลย
ได้ได้ครับยายได้ครับยาย <laughs> ไหนไหนไหนชวนชวนมาหน่อยดิอ๋อลืมเปิดการแจ้งเตือนว่าแล้วทำไมยายชวนมาไหมโอ้ยตาย
คุณอย่าหวั่นครับคุณจะไปออกคลิปนะเนี่ยเออ
เออ กดเลยยายกดเลยยาย
โจโจ้
โจโจ้จะเอาเกรดหนึ่งหรือเกรดสอง
โอ้ยยายยายก็ขู่เกิน <laughs>
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์
โอ้ยมะนาวแตกแล้วเนี่ย
เจอเจอเจอยายผมไม่ใช่มนุษย์อะเจ็ดศูนย์เชิงไฮไลท์บอกไว้เลย
มะนาวแตกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยมะนาวแตกหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยยายยายตึงจริงปะเนี่ยเฮ้ยลองลองลองฝีมือยายก่อนละกัน
เอ้าคนดูแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
research ไม่มีเว้ย
ไหนดูฝีมือโอ้ยโอ้โหยายตั้งไอวอลผิวจัดเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องแกล้งเออก่อนนะคนดูเราต้องแบบปึ๊บ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยอ่ะเอ้ายายทำไม ทำไมนอนไอแร่แบบนั้นยายขอโทษครับ
บอกดิบอกดิยายยังไม่ยายไม่ได้เล่นสี่วันแล้ว
<laughs> โอ้ยยายก็
ยายไม่ได้เล่นสี่วันแล้ว
อ๋อว่าแล้วมามาแต่แบบผลผมจะแบบไม่เอาตึงมากสักเท่าไหร่เมื่อกี้เห็นยายโอ้โหแบบเชิงตึงมาเลยเมื่อกี้เหมือนเหมือนจะตึงนะเออ
เดี๋ยวเราจะต่อให้สักสองเกมนะครับคนดูแล้วเราจะแกล้งแบบว่าเดินเออเออหน่อยนะฮะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินไปแบบ
เดี๋ยวเอาปืนอะไรเนาะ
เงี้ย
เอาอุซี่ละกัน มายายมา ยายตัวตึงพนมเปได้ยินว่า แปมบอกว่ายายนี่โอ้โหโคตรตึงเลยบอกว่าท้าผมด้วยแต่ผมไปดูสเต็ปแล้วก็ตึงๆอยู่นะแต่
บอกว่า คลิปคลิปในยูทูบแป๋มวัดดวงมีแต่ยายนี่แหละเล่น
แต่ก็ นั่นแหละครับ แต่นั่นแหละครับ
คลิปในยูทูบ
ยัง
แป๋มวัดดวงก็มีแต่ยายนี่แหละเล่น
เอ๊ะโอ้ โอ้โหโคตรตึงเกินยายปั๊บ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  ต้อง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 เอายายให้ล่วงก่อนเพราะว่าโอ้โหบางทียายสวนมา
เฮ้ยพี่ก็เก่งเกินอ่ะพี่ยิงไปได้สองศูนย์เลยเหรอโหดเกิน
ปั๊บ
เดี๋ยวเกมนี้ยายจะเริ่มยิงหัวแล้วนะ
เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้แบบ อ่อนให้ผมเหรอยาย
ต่อให้คนจะต่อให้เด็กสักเจ็ดสอง
อุ้ย
จะต่อให้เด็กสักเกตสอง
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยกูเฮ้ยทุกคนเล่นไม่ออกแล้วเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมา มาเลยอ่ะอุ้ยเฮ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 ้ยพิว
มาดิ มาดิโจโจ้
พิว พิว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 
อันนี้ก็แบบวัดเซิงกันนะฮะคนดู เหลืองเหลืองหนึ่ง yellow เย yellow อุ้ยสีเหลืองอะไรคะนักเรียน
<laughs> อันนี้อันอันนี้ผมอ่อนให้ยายนะถือว่าแบบให้ยายเอาจริงแล้วกันผมก็ลองอ่อนให้ยายดูว่ายายยิงโดนหรือเปล่า
เออลองอ่อนลองลองอ่อนให้
แน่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 ไหม นี่ไหม
อุ้ยเป็นแดงแต่ไม่ตายหรอกคนดู
นี่นะ
เฮ้ยเป็นไปเป้า
นี่นะ ยายยายโอ้โหยายก็เอาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเฮ้ยยายตั้งไอ้วอลพิวเกินไปหรือเปล่ายาย
ตั้งตั้ง
ยายนี่แหละอาจารย์ อายุโอเค
โอ้ยายก็ตึงเกินไปแล้ววะดิตึงเกินไปยายก็จะตึงเกินไปแล้วยายก็จะตึงเกินไปแล้วเนี่ย
อมยิงไม่โดนสักทีวะ
<laughs> ยายทำอะไรอะยายอันอันนี้คืออาจารย์อายุโอเคเหรอเกินกูตึงเกินยายก็จะตึงเกินไปแล้ว โอ้ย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 อ๋ออ๋ออ๋อ
ไก่จังโจโจ้ ไก่จังโจโจ้
ไก่จังโจโจ้
อ้าวอ้าวอ้าวยาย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 ปะโท ยายมาพูดแบบเนี้ยห่วงขึ้น โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษครับยายขอโทษครับ
เป็นเหี้ยอะไรวะ เป็นเหี้ยอะไรวะ
ลืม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 เมื่อกี้เออปกติแบบผมชินกับวัยรุ่นไงยาย
ธรรมดาแบบอาจารย์ผมเองอะคนเนี้ยอาจารย์แบบราชาภาคอีสานเองผมก็แบบเรียนมาจากยายผมเนี่ยวิชาผมฝึกยายผมมาเนี่ยปั้นมากับมือ
ยายยายไหนจ้ายายยายอยู่ไหนอะปรัมโอ้ เว้ยโอ้ยยายยิงคมวะเว้ย
ขึ้นแดงแต่ไม่แตกเกมบั๊ก
เว้ย เว้ย
ขึ้นแดงแต่ไม่แตกเข็มบัก
โอ้เกมเกมมันก็อย่างนี้แหละยายเอ้ยเกมดีมีคุณภาพ นี่ไงล่วง
ย่าโดดยิงโคตรเท่เลยอะไรเก่งเก่งเกิน
ผมเนี่ย โอ้ โอ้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 อ๋ออ๋อยายยายแบบเน้นอัดตัวใช่ไหมยายยายก็เท่เกิน
ยายนี่แหละ
ตึง
ราชาอัดตัวโนสอง
ยายนี่แหละ ราชาอัตตัวโนสอง
<laughs> อะไรวันนี้โอ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยอ่ะถือว่าเปิดเปิดมิติใหม่ผมผมยังไม่ชินไงเพราะว่าไม่ไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับยายเลยเออแล้วแบบ ผมก็ไม่กล้าฮึกเหิมสักเท่าไหร่อะยาย
โจโจ้ไก่จังไม่เหมือนในคลิปเลย
โจโจ้ไก่จังไม่เหมือนในคลิปเลย
เอาเอาอุ้ย <laughs> ว่าและทำไมกระป๋องกระแป๋งแถวนั้นอะ
เอาพี่เอาพี่ไม่ไหวกับยายผมนะเนี่ย
ทำไม ทำไมแบบว่ากระป๋องกระแป๋งแบบว่าเออพูดพูดอ่าอะไรวะพูดอวดเก่งอะเออกบกกระไก่อ๋อเอาเอาแนวยายมานี่หว่า
ไม่ไม่ อันนี้คือแบบยายคุณอันนี้พี่เจอยายผมพี่ ยายผมยังว่าเลยไหมว่าพี่โจแม่งเล่นไม่โหดเหมือนในคลิปเลยเออ
ปั๊ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั๊ม ปั๊ม ยายโดนรอบนี้ยายโดน ปั๊ม
First blood. ทำไมอัดตัวยายแบบนี้
อุ้ยยายอ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับยายเมื่อกี้มันขึ้นหัวครับแบบผมจะอธิบายนะมันขึ้นหัวมันจะมีอ่าตรงที่อ่านว่ายิงหัวนะครับยายยายต้องอ่านให้ดีนะตอนนั้นน่ะ
ล่าสุดล่าสุดสอนดูเกมแล้วนะครับล่าสุดสอนดูเกมแล้ว
อันนี้เมื่อกี้ผมยิงหัวนะโคตรคมเลยเห็นไหมยายโอ้โหอยากเป็นลูกศิษย์ยายเลยอ่ะเออมาแล้วทำไมกระป๋องกระแป๋งมันอัดตัวตึงจังวะ
ไก่ๆแบบนี้ยายไม่รับเป็นลูกศิษย์
ไก่ๆแบบนี้ยายไม่รับเป็นลูกศิษย์
เรียนเรียนมากับยายนี่โอ โอ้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 อ้าวยายตกอะไรอะยายโอ้ยตายตายบอกแล้วยายเอ้ย เดินดีๆเดินดีๆมามาขึ้นมายายขึ้นมา <laughs> เงี้ยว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 โอ้ยเฮ้ยเกือบตายโอ้ยแม็กเซเว่นเลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจะไม่ต้องเปิด
โอ้หัวแตกแล้วเหรอครับโจโจ้
ยายโอ้ยายก็ตึงเกินโอ้โหอยากเป็นลูกศิษย์ยายเลยอ่ะ
ก็บอกว่าไก่ๆแบบนี้ยายไม่รับ
ไก่อย่างนี้ยายไม่รับ
อุ้ยก็เกินไป ยายต้องรับผมนะไม่ได้นะไปเนี่ยนะ
อันนี้โจ
ยายไม่รับผมใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไรอะโจโจ้เป็นไรไอ้โจโจ้ที่เป็นลูกน้องกับวัดดวงไหม
ผมจะ
นี่ใช่โจโจ้ที่เป็นลูกน้องแป๋มวัดดวงไหม
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ครับยายเออคือแปมน่ะอ่าขี้ตีนผมครับยายอืม
นี่กาก
ยายแบบ
อันนี้กากกว่าแป๋มวัดดวงอีกนะ
แบบ ยายแบบแป๋มวัดดวงน่ะ
อันนี้กากกว่าแป๋มวัดดวงอีกนะ
แบบ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกากกากไม่ได้กากครับยายไม่ได้กากไม่กากเลยโอ้โหกากอะไรครับยายที่เห็นแบบเออ ผมแพ้น่ะเออก็แบบผมอ่อนให้เขาเฉยๆนะดูดูนะเขาโดดไปโดดมาเอ้ยเอ้ย ดูดูยายยายยายโอ้โหยายก็ตึงเกินยายก็เล่นตึงเกินยายอ้าวเอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยมามาตอนหลังตอนไหนวะโอ้โหเกินไป ยาย สเต็ปยายก็ตึงเกินไปแล้วมั้งนี่ยายก็จะตึงเกินไปแล้ว เว้ยเฮ้ยจะตายเว้ยยายยายยายใจเย็นยายยายยายโอ้โหยายโอ้โห ยายโอ้โห
กุ๊ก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 
อะอะอะฮะอะอะไรใครไม่เรียกไก่ตอนนี้ ถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอเฮ้ยกูไม่ใช่ไก่ อะไรวะเนี่ย ยายก็ตึงเกินยายยายยายอยากเจออ่านปืนใหม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสอยยายจากบาทเบิ้ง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 
โจโจ้อย่าพูดเยอะน้ำลายไม่เห็นเก่งเหมือนพูดเลย
โจโจ้อย่าพูดเยอะน้ำลายไม่เห็นเก่งเหมือนพูดเลย
เดี๋ยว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 ไม่เห็นเก่งเหมือนพูดน้ำลายเอ้าอ้าวไม่ใช่เนาะยายพูดถูกหรือเปล่าวะ เออไม่ไม่คือแบบผมไม่อยากเอาเต็มที่อ่ะยายแบบเจอกับยายไงเออผมก็แบบไม่อยากใส่แบบ เห็นเห็นเห็นแกว่าแบบยายเป็นยายนะถ้าเป็นแปมนะพี่จะใส่อุ้ย ผมจะใส่แบบร่ำปั๊มปั๊มปั๊มตายหมดรวด
โอ้ขี้แค้วเกิน
อืม
แต่ได้ไงวะ ว้า
เนี่ย ทำไมคลิปก่อนน่ะยายว่าผมเจ้าชู้อ่ะยาย สายเลือดผมนะขนาดแบบผมเจ้าชู้หนึ่งชั่วโมงแล้วเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนาทีอ่ะ
เฮ้ยยายก็บอก
ผื่นขึ้นเลยยายเอ้ย
ยายก็บอกยาย
เออเสี่ยวลูกเอาเมียล่ะกูยังว่ารักแฟนตัวเองจะไปหาผู้นั้นผู้นี้
อุ้ยแฟนแฟนเออแฟนบอแมนยายเว้าผิดแล้วโอ้ยแปมมันเว้าไปแล้วแหละเออไปโป๊ใส่แล้วอันนั้นน่ะแปมมันใส่ยาน่ะยายเอ้ยอย่าไปเชื่อมันมันขี้โม้ เป็นไงเป็นไงอัดตัวบ้างเป็นไงยายตึงปะโอ้โอ้ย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 แม็กเซเว่นมันก็เกินไป เกินไป ถือว่าผมผมไม่ไม่เล่นเต็มที่นะเล่นกับยายน่ะผมก็แบบ <laughs> ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากทำลาย
แกหนูหนูเอาจริงเลยเราคนละรุ่น
หนูเอาจริงเลยฝีมือเราคนละรุ่น
<laughs> อุ้ย อุ้ยประมาทเกินไปละยายอุ้ยเมื่อกี้ผมใส่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองยายเอ้ย อ่ะอ่ะผมจะปรับขึ้นประมาณเออสัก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 ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันเออถือว่าแบบให้ให้ยายละกัน
ขี้แค้วจัดเลยว่ะ
อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันนะยาย ปั๊บมาทีหนึ่งนี่ยายล่วงเลยนะเนี่ยเออขอโผล่หัวมาเท่านั้นน่ะเห็นไหมโดนหัวแล้วปั๊บเห็นไหมโอ้โหสไนด์ยายยายก็ตึงเกินโอ้โอ้โอ้ยเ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 ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยตาย เฮ้ยจะตายข้างนี้ ข้างหลัง มาข้างหลังตาย กูว่าแล้วกูตาย โอ้โหยายก็จะตึงเกินไปแล้วเล่นสนงสไนด์นะยาย
ฝีมือแค่นี้เองเหรอ
มีฝีมือ มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ
ถ้าไอ้ยายยายพูดอะไร อ๋อไม่ฝีมือมีเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าเจอยายผมก็จะแบบ ลดลดลดระดับลงนิดนึงเออผมกลัวมันหวั่นไงมือสั่นเลยจับเมาส์เนี่ย
เอาพี่เอ้าเจ็ดสามหรอเมื่อกี้ ทำไมฝีมือห่างกันเยอะจังอ่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยจะบ้าใครจะไปตบยงตบยายแบบนั้นน่ะเออไอ้นี่
ว่าแล้วว่าพี่ไม่น่าจะไหวกับคุณยายผมยายผมแบบไม่ใช่มนุษย์ไงมาจากดาวนามิกเหมือนกันอืม
เออ อ๋อมาจากดาวนาเมกใช่ใช่ใช่
ใช่ครอบครัวผมมาจากดาวนามิกทุกคนเลยอืม
ตึง โอ้โหเอ้ยพี่จะมาจากดาวเนปจูนว่ะ
โจโจ้อย่าพูดเยอะออกดีกว่าไม่อยากอยู่กับไก่
อุ้ยอุ้ยเออโอ้ย
อุ้ยอุ้ยยายผมกดออกเลยเหรออุ้ย
โอ้
งั้นพี่ไปเถอะพี่ไปไปไปิ
โหตึงเก น เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยแปมฝากบอกยายหน่อยไปตบไอ้ลูก้าหน่อยเออ
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมให้ยายไปหนึ่งหนึ่งกับลูก้า
เออ เออเออเออได้เลยได้เลยจัดไป
ถ้าคนดูอยากดูก็กดไลค์คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรกับคุณยายพี่ สำหรับวันนี้
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผี